จ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้น้อยพามากินตำบักหุ่งจ้า อาหารบ้านเฮาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ กินกับแคบหมูจ้า น้อยกินกับแคบหมู แล้วก็กินกับผักสลัดจ้า ผักสลัด น้อยซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เลยจ้า ผักสลัด กินกับผักสลัด ตำบักหุ่งแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงจ้า ข้าวเที่ยง เป็นจั่งใดน้อทางเมืองไทย ได้หยังกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวเที่ยงนำน้อยเด้อจ้าเด้อ ตำบักหุ่งจ้า กับแคบหมูกับผัก แล้วก็มีไข่เจียวจ้ะ น้อยเจียวไข่ให้ลูก แล้วก็มันเหลือ แล้วก็ไก่ย่าง ผู้ใดมักตำบักหุ่งใส่บักนาวนะจ๊ะ น้อยมักตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่ว ใส่บักนาว แซ่บ ใส่เปลือกมัน มะเขือเทศนะจ๊ะเด้อ มะเขือเทศ กินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้ขาดข้าวปุ้นจ้ะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้มีเวลาต้มแล้วเนาะ ข้าวปุ้นมันต้องต้ม มันคือบ้านเฮาเลยจ้ะ ขับรถไปซื้อในตลาดเลย ปิ้ว คราวเดียวแล้วจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย น้ำหลายๆ คือได้น้ำอีกจ้ะ มันมีข้าวปุ้นซาว น้อยกิน <coughs> น้อยมักกินบักเขือเทศจ้ะ น้อยใส่บักเขือเทศหลายๆ บักเขือเทศ บักเขือเทศ กินได้หลายคนนะจ๊ะ แม่งแซ่บตำบักหุ่ง มือเป็นส่วนเสียน ส่วนเสียน ส่วนเสียนกันเสีย แซ่บเลยจ้ะ กินตำบักหุ่ง กินผู้เดียวก็แซ่บจ้ะ แต่ว่ากินมีหมู่ มันมีหมู่คุย มีหมู่แย่งกิน มันสิแซ่บแฮง การกินตำบักหุ่งเนี่ย ข้าวปุ้นคือกันจ้ะ น้ำยาขนมจีนอะ ข้าวปุ้น โอ้ย ส่วนเสียน ส่วนเสียนกัน ผักหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แซ่บคักอยู่ มันสิโดน น้ำมัน ซดน้ำยังไง ตายตายตาย น้ำส้มตำยังไงแซ่บแท้ <laughs> แซ่บ ก็มาต้มข้าวปุ้นนั่นแหละ แซ่บแฮงจ้ะ น้อยสิไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะจ้ะเนาะ คลิปสิยาว น้อยขอขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเด้อ ที่เข้ามารับชมติดตามช่องคลิป น้อยอีสานในอเมริกาจ้า ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่จ้า ให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้า สาธุ สวัสดีจ้า มือกะเปื้อนนะจ้ะเด้อ สาธุ